สวัสดีครับ ผมแดเนียล เฟรเซอร์ครับ แรกเจอแรกเจอ เธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ ตี 4ฝนตก7 โมงเช้าทั้งแดดเลย ถ้าจะออกไปไหนจะเตรียมตัวยังไงฝนตกร้อนหนาว ปัจจุบันนี้โลกของเราก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแต่สิ่งที่เราเห็นทุกวันที่ชัดเจนก็คือ อากาศนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับในบางวันก็มีทั้งร้อนทั้งแดดทั้งฝนทั้งหนาว ในวันเดียวกันเรามีอากาศที่แปลกๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ จะเป็นอีกวันหนึ่งที่แดเนียลจะไปเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดในเมืองไทยนะครับแล้วทุกครั้งที่แดเนียลไปเที่ยวแดเนียลมักจะเข้าไปเช็คพยากรณ์อากาศเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าวันนี้อากาศจะเป็นยังไงเราเตรียมตัวได้นะครับ และวันนี้ผมเตรียมของเตรียมพร้อมแล้วที่จะรับมือกับสภาพอากาศต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่แดเนียลเดินทางออกมาท่องเที่ยวนะครับแดเนียลไม่ได้มาคนเดียวนะครับแดเนียลมากับเพื่อนเพื่อนคนไทยชื่อไก่ที่รู้จักนานนะครับไก่ สบายดีไหมครับเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายหรอกครับ
อ้าวเป็นอะไรครับ
กินข้าวไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ
นะครับ
กระส่ายกระสับตับพิการอาหารเป็นพิษ
โอ้
เยอะ
เยอะมาก
ดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีด้วย
ครับ
เยอะมากนะไก่ แล้วครั้งนี้ไก่กับแดเนียลมาที่จังหวัดจันทบุรี เพราะว่าไก่บอกว่าอยากจะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทหลวง ซึ่งมันอยู่ที่ไหนนะครับ
เขาคิชกูฏ
ใช่ก็ทำไมก็ต้องไปที่นู่นล่ะครับ มันไกลมากจากกรุงเทพ
เพราะที่นู่นคนที่เขามาแสวงบุญ เขานิยมที่จะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไก่ก็ดวงไม่ดีก็อยากจะไปด้วยอยากจะไปไหว้
แล้วแดเนียลจะไปด้วย
ดีครับ
จะไปเป็นเพื่อนกัน
ดีมาก
แล้วไก่เตรียมอะไรบ้างครับแดเนียลเตรียม เต็นท์
ครับ
แล้วก็เสื้อผ้าด้วย
ดี
แล้วร่มแดเนียลเอาร่มไปด้วย
เอาไปทำไม
ก็ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนแดเนียลดู พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าใช่ฤดูร้อนแต่อาจจะฝนตกได้นะ แปลกแต่แดเนียลเห็นว่าเอาร่มไปด้วยก็ได้
ก็ดีครับ
แล้วไกด์มีอะไรบ้างครับ
ผมมี
มาดูสิ
ถุงนอน
มีที่นอนอ้าวเป็น
เป็นถุงนอน
<laughs> อันนี้เป็นที่นอนนี่เป็นทุ่งนอนใช่ไหม
ใช่
แล้ว
เสื้อผ้า
กระเป๋ามันหนักมากมีอะไรบ้าง
มีโอของใช้เยอะแยะครับ
เสื้อผ้าแค่นี้เหรอ
มีนี่ครับ
แล้วอันนี้สำคัญมาก
ที่สุด
ใช่ที่แดเนียลเคยเห็นที่แดเนียลรู้จักนี่เป็นเสื่อ ที่เคยเห็นแล้วแล้วก็จะใช้ที่เอานั่งสมาธิ ไก่ครับ
ครับ
ไม่ว่ามันสวยมาก
สวยมาก
ผมเห็นว่าแล้วนั่งสมาธิไม่ได้หรอกอันนี้แหลกมากเลยนะ
นั่งไม่ได้ครับ
ใช่
อันนี้มันที่รองจานครับ
ใช่
ที่เราต้องเตรียมไปคือเสื่อครับ
เสื้อเตรียมแล้วแดเนียลเตรียมแล้ว <laughs> กายก็เตรียมแล้ว
ไม่ใช่เสื้อครับ
อ้าว
เสื่อครับเสื่อที่เราต้องเตรียมขึ้นไปนอนบนเขาอะครับ
บนภูเขา
ใช่
อ๋อนั่นคือเสื้อที่เป็น tiger ไม่ใช่เหรอบนภูเขา
ไม่ใช่เสือครับอันนั้นเสือครับเสื่อครับอ่ะฝากถือ
ไก่มันเหมือนกันหมดนะ
นี่ครับ เสื่อครับแบบนี้ครับ
เสื้อ โอ้เสื้อ
เสื่อ
ไก่แดเนียลฟังมารู้เรื่องมันเหมือนกันหมดสำหรับฝรั่งนะ
มันใกล้เคียงกัน
เสื้อเสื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 อ
ใช่
แต่อันนี้คือ
เสื่อ
เสือที่สวยมากด้วย
สวยมาก
อ้าวแดเนียลเข้าใจนั่งสมาธิแล้วก็นอนได้เนาะ
ใช่
สวยมากจริงๆหอมจัง
หอมไหม หอมไหม
<laughs> หอมจังอันนี้เป็น อะไรเป็นแบมบูหรือเปล่าเป็นไม้ไผ่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้ไผ่
อ้าว
แดเนียลอยากรู้ไหม
ใช่อยากรู้ว่าเขาทำยังไง
ถ้าแดเนียลอยากรู้ต้องไปที่นี่หลังบ้าน
หลังบ้าน
เขากำลังทอเสื่อกันอยู่
เขาทำอยู่หลังบ้านเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นของดีของที่นี่ครับที่จังหวัดจันทบุรีครับผม
จริงเหรอครับ
จริงครับ
เสื่อเป็นของดีของจันทบุรี
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นแดเนียลอยากรู้ว่าเขาทำกันยังไง
หลังบ้านเลยครับ
ขอโทษครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อแดเนียลครับเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า คนที่นี่ทำเสื่อที่แบบมีชื่อเสียงดังมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แดเนียลไม่เคยเห็นแต่อยากรู้ว่าถอเสื่อแบบนี้ก็ถอกันยังไงครับ เอาไปซื้อวัสดุหรือจะทำยังไงครับ
เขาก็ ขั้นตอนการทำเสื่อนี่คือต้องปลูกกกก่อน
กกคืออะไรครับ
เนี่ยต้นกก
เป็นพืชเหรอครับที่ปลูกไว้
ใช่ใช่เป็นพืชปลูกประมาณสัก3
กก
เดือนปลูกประมาณ 3 เดือนแล้วก็ไปตัดตัดแล้วก็เอาจากเอาใช้มีดจากเป็นเส้นเล็กๆอ่ะจากเสร็จแล้วก็ไปตากแดด
3 เดือน ไปตัด ตากแดดเอา
ตากแดดประมาณสักสามแดด3 วันอ่ะ
จะทำยังไงถ้าฝนตก
ถ้าฝนตกเราก็ต้องรีบไปเก็บ แล้วถ้ามีแดดออกอีกเราก็ต้องเอาไปตากพอไปตากเสร็จอะฝนตกเราก็ต้องมาเก็บอีกอะต้องวิ่งทั้งวันเลยวันนั้นอะบางทีตาก3 วันอะ3 วันใช้ได้ แต่บางทีตากถึง5 วัน6 วันอะไรเงี้ยกว่าจะใช้ได้อะ
แล้วเครื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้คือฟืม
เฟิร์
อันนี้คือแล้วถ้ารวมทั้งหมดนี้คือหูก
มแล้วก็ ผู
ทอเสื่อ
กที่ทอเสื่อ
อันนี้คือไม้พุ่งเนี่ย
ต้องเอาเส้น
เวลานั่นก็ต้องเนี่ยใช้ไม้พุ่งแล้วก็ใช้
ต้อง
กก
มัดไว้
พันแล้วก็
แล้วก็ให้มันใส่ในเว้ย
สอดเข้าไป
<laughs> ใส่ในฝั่งนี้โอเค
นี่แล้วก็กระทบ
แล้วให้ผมช่วยเนาะให้ผมช่วย
แล้วเราก็เปลี่ยนสีแล้วก็อันนี้หงายนะเมื่อกี้คว่ำไปแล้วอันนี้คือหงาย
อันนี้เรียกว่ากระทบใช่ไหมครับ งายก็ความอ๋อเพราะว่า
คว่ำหงายใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้างบนข้างล่างมันจะสลับกัน เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นแดเนียล <laughs> ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
เดี๋ยวเพื่อนยังช้อปปิ้งอยู่แล้วก็ alright ถ้าอย่างนั้นว้าว alright มีขนาดใหญ่สำหรับฝรั่งไหมที่มาทอเสื้อ
อันนี้ พุ่ง
แล้วก็
ได้กระทบเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องดึงมันออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะ
ค่ะ
แล้วก็
อ่ะกระทบ
กระทบเขาเรียกว่ากระทบ
แล้วก็หงาย ใช่แล้วก็หงาย
หงายแบบนี้ เอากวางแล้วก็หงายโอเค
เอาออกไปอีกแล้วก็หงาย แต่ลองทำดูไม่สับสน
ผมว่านะถ้ามีแบบเพลงที่ร้องถ้าร้องเพลงเมื่อถามมันจะดีกว่ามันแบบกระทบออกอาออกเอาออกมาง่าย กระทบเอาออกมาความ
ว่า
ทำอะไรเดี๋ยวนี้ทำเพื่อนจะกลับมาเขาจะประทับใจมากโอ้แดเนียลทำสวยมากเลย
อ่าอ่า
เอาแล้วทำยังไง
อ่าอ่าหงายหงายหงาย
ง่ายแบบนี้โอเค
ใช่ใช่
กลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้ว
อ๋อ
ได้แล้วครับ
เห็นไหมครับอันนี้เป็นฝีมือของแดเนียลคิดยังไงครับ แดเนียลทำเสื่อ อยู่คนเดียว ให้เขาทำได้ไหมครับ
ได้ได้
โอเค
ผมต้องไปนั่งนู่นไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องมา
อ๋อนางนี่มันไม่ work แล้วก็เสื่อแดเนียลจะเสียหมดเลยแล้วก็เขาขายไม่ได้เลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยเอาตรงๆนะไก่เอาตรงๆดีแล้ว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 สวยมากสวยมากเลย
เอาตรงๆครับ นี่ไง โอเคไหมดีไหมโอเคกระทุ้ง
เคยทำมาก่อนใช่ไหม โกหกกับแดเนียลเคยทำมาก่อน
ไม่เคยที่บ้านไม่เคย
โอเคสีต่อไปสีอะไรสีเหลือง
สีแดงครับสีแดง
ต้องมันเหลืองนะดูดูไก่
ครับ
แดงเหลืองแดงเหลืองเขียวแดงเขียวเหลืองเขียวแดงต้องเป็นเขียวเหลือง
แต่ไก่ว่าสีแดงนะเนี่ย
นะมาละสีแดงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะอยู่ในพื้นเดียวกันได้นะ
นะฮะ
แหม
สุดยอด คิดได้ไงเนี่ย
เอาสีแดงมาเลย
กึ๊บ ป้าบ
อึ๊บ
ป้าบ ป้าบ
ครับ
อ้าวฝนตกแล้วช่วยเก็บกกหน่อย
เข้าได้เลย เขาบอกว่าอะไรนะ
ฝนตกแล้วครับ
มันตกอีกแล้วเหรอ
ครับ
แปลกมากถ้างั้นรีบรีบรีบหาหน่อยนะ
แต่ฝนตกเงี้ย เดี๋ยวนี้เคยฟังเพลงนี้ไหมเพลงฝนเดือนหก
ฝนตกฝนที่ตกทางโน้นเข้าถึงคนทางนี้
ไม่ใช่
แต่เสียงเพราะมากเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ต้องเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศเพลงนี้เลย
ดอก
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก พลำพลำ กบมันก็ร้อง งำงำ ระงมไปทั่วท้องนา
ไก่ร้องเพลงอะไรแต่ยังไม่เคยได้ยินเลย
เอ๊ ไม่เคยได้ยินเลยเหรอ
ไม่เคยได้ยินเลย
มันเป็นเพลงเก่า
เก่ามาก
เก่ามาก แต่เขาแต่งไว้ ให้เหมาะกับเนี่ยช่วงเดือนพฤษภามิถุนา เดือนห้าเดือนหกเนี่ย
เดือนหก ฝนก็ตกแต่ใช่แต่สมัยนี้มัน ไม่เหมาะสมนะเพราะว่า <laughs> สมัยนี้กับมันฝนตกตลอดเวลาปีที่แล้วธันวาคมมกรากุมภาพันธ์ฝนตกตลอดเลยต้องเปลี่ยนเพลงนะอย่างเข้าเดือนสี่ฝนจะตก
ใช่
พรำพรำ
ไม่ได้
ที่จันทบุรีเพราะว่าเสียงสี่ก็
ไม่ได้ มันไม่คล้องจองกัน
แต่มันเป็นเพลงสมัยใหม่ไม่ต้องคล้องจองกันก็ได้เนาะ
เสียง เพลงเนี้ยเดี๋ยวผมสอนแนวร้องเพลงนี้ดีกว่าอย่างเข้าเดือนหก
ยังเข้าเดือนหก
ดูไหม ฝนก็ตก
ฝนก็ตกก็ต้องเอาหยกอันนี้ด้วย
ไอ้ได้อ๋อจะเสียงสูงตามไม้นะ
เสียงจะสูงขึ้นอ่ะ
ฝนก็ต
ฝนก็ตก
ก พลำพลำ
มันยังอยู่นะพรำพรำ
กบมันก็ร้อง
จะดูนะ
ร้อง
กบมันก็ร้อง
งึมงำ
งำงำ
ละงมไปทั่วท้องนา
ระงำไปทั่วท้องโอ้
ละงม
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้าแม่ดอกสโหน บ้านนาน้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา
แดเนียลคิดว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันบางคนคงอาจจะไม่รู้สึกเพราะคงเคยชินกับสภาพอากาศของอุณหภูมิห้องแอร์หลังจากออกจากห้องแอร์ก็ขึ้นรถปรับอากาศ และหลังจากนั้นก็เข้าออฟฟิศจนทำให้บางคนไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
หน้าน้องแม่เงาหรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา
โอเคหลังจากที่ไก่ได้เสื้อแดเนียลก็ได้พัดเพราะว่าการเดินทางใน ฤดูแบบนี้ในอากาศแบบนี้มันโอ้ ร้อนจริงๆนะครับมันรู้สึกแบบร้อนอบอ้าว เดี๋ยวแดดก็ออกแล้วก็เดี๋ยวก็มีเมฆมัน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันน่าสับสนแต่ ก็ได้พัดแล้ว แต่อันนี้เป็นช่วงเวลาที่แดเนียลชอบมากที่สุดเพราะว่าไก่บอกว่าจะพาแดเนียลไปกินอาหารไปทานอาหารพื้นเมือง ที่มันอาหารพิเศษ ที่จะมีเฉพาะในฤดูนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วไก่มีอะไรบ้างครับ
ก็
เริ่มที่นี่ก็ได้อันนี้เป็นอะไรครับ
คุ้นไหม
มันดูมัน คุณมันดูมันแค่เชี่ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่เป็นไข่เจียวครับ
ไม่เห็นพิเศษเลยมันพิเศษยังไง
แต่เป็นไข่เจียว กระวานดองใส่กระวาน
กระวานคืออะไรครับ
กระวานคือสมุนไพร
อ๋อที่มีที่นี่
ที่มีที่นี่
ตรงนี้เป็นอะไรยำวุ้นเส้น
ยำ <laughs> ยำกระวานแต่ไม่ได้ดองนะอันนี้ไม่ดอง
อ๋อ ยำ อ๋อกระวานดองอันนี้เป็นยำกระวานกระวานอย่างเดียว
ครับ
โอเคแล้วตัวนี้เป็นอะไรครับ
แกงเป็ดเงาะ
อ๋อมีเงาะด้วย
มีเงาะด้วย
มีเงาะด้วย
ยำมังคุด
ยำมังคุดมังคุดก็รู้จักแล้วถ้าเราเที่ยวแบบผิดฤดูนะเราจะไม่เจออาหารพิเศษแบบนี้นะไก่
ใช่
แดเนียลไม่เคยกินแกงเป็ดเงาะหรือแกงเงาะเป็ดแต่แดเนียลชอบกินเงาะชอบกินเป็ด ชอบกินเมื่อมันเข้ากันอย่างนั้น เยี่ยม อันนี้เป็นยำมังคุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยำมังคุด ว้าว หวานมาก แดเนียลคิดว่าการที่เราได้มาเที่ยวให้ตรงตามช่วงฤดูกาลก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะจะทำให้เราได้เจอกับสิ่งต่างๆ
ไม่ห่วง ไม่ห่วง ง่วงนอนไหม
ที่มีในช่วงฤดูนั้นๆแต่บางครั้งผมกลับคิดไปว่า
ง่วงนอนกินอัน
ถ้าสักวันหนึ่งฤดูกาลเปลี่ยนไปจริงๆจากฤดูฝนเป็นฤดูร้อนจากฤดูร้อนเป็นฤดูหนาวจนทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป อย่างเช่นผลผลิตของชาวไร่ชาวสวนที่แปรเปลี่ยนไปเพราะสภาพอากาศผลผลิตไม่ออกตามฤดูกาลเราจะทำยังไงที่จะรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ โอเค อิ่มแล้วครับอาหารอร่อยมากด้วยแต่วันนี้เราคืนภูเขาคิชฌกูฏไม่ได้แล้วแล้วก็ไก่พาแดเนียลไปที่บ้านญาติเขาเพราะว่าเขาบอกว่าก็ต้องพักหนึ่งคืนก่อน แต่ที่นี่ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศธรรมชาติมากเลยชอบมากมีแบบแม่น้ำเล็กๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
พระ ลำธารลำธาร
รำคาญ รำคาญโอลำธารแต่ชอบบรรยากาศที่นี่ก็ชอบมากเลยก็มี
สวยไหมสวยไหม
เขามีบ้านอยู่ในป่าแล้วก็มีลำธาร น้ำตกเล็กๆชอบมากเลย เราจะไปหาญาติของไก่แล้วเรา
ถึงแล้ว
จะพักหนึ่งคืน
ถึงแล้วอาเบล
อ๋อ
อ๋อสวัสดีครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไงมาไงครับเนี่ย
พาเพื่อนมาเที่ยวแดเนียลนี่แดเนียลครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
นี่เบล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแดเนียลครับเป็นเพื่อนไก่
ครับผม
อันนี้บ้านของพี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ชอบมากครับบรรยากาศชอบมากเหมือนธรรมชาติมากเลยและอันนี้เป็นลำธารที่สร้างเองเหรอครับ
เป็นลำธารจากธรรมชาติครับ
ก็แดเนียลเห็นมีหินใหญ่ๆที่วางไว้เหมือนแบบสะพานแล้วมันคืออะไรครับ
มันคือฝายชะลอน้ำครับปกติเนี่ยหน้าแล้งน้ำมันจะไม่มีครับเราก็เลยต้องทำฝายชะลอน้ำขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ครับ
อ๋อที่เก็บน้ำอ๋อแต่อันนี้เป็น ฤดูร้อนทำไมมีน้ำเยอะขนาดนี้ครับ
คือตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนครับ ช่วงก่อนหน้านี้ฝนมันตกลงมาหนักมากเลยครับน้ำมันก็เลยมีอย่างนี้แหละครับ
แล้วมันสะอาดไหมครับ
สะอาดครับ
หรือวันนี้เราเดินทางเหมือนหนาแล้ว มันสะอาดที่แบบเราเล่นได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับน้องเบลทำให้แดเนียลรับรู้ว่านี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลจนทำให้ลำธารแห่งนี้ น้ำหนองเต็มตลิ่งในช่วงเดือน 5 ซะแล้วซึ่งต่างจากเพลงที่คนไทยชอบร้องกันในช่วงวันลอยกระทงว่า วันเพ็ญเดือน 12 น้ำกันนองเต็มตลิ่งอีกทั้งในปัจจุบันนี้แดเนียลเห็นว่าในช่วงเดือน 12 หรือเดือนธันวาคมน้ำล้นตลิ่งจนท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายมากหรือนี่คือความผันผวนของฤดูกาลจนทำให้มนุษย์ไม่สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ แล้วบรรยากาศตอนเช้าที่นี่มันสวยงามมากครับแล้วก็วันนี้อาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีอากาศ สดชื่นมากครับ บรรยากาศดีแล้วสวัสดีครับเบลอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับแดเนียล
ไม่รู้ว่าไก่ไปไหนแต่แดเนียลอยากรู้ว่า เบลจะไปไหนครับ
จะไปเก็บกระวานมาทำกับข้าวหน่อยครับ
จะไปเก็บกระวันเหรอครับ
ครับผม
แดเนียลก็เก็บเมื่อวานแต่แดเนียลไม่เคยเห็นว่าต้นกระวันกันเป็นยังไงแล้วก็เก็บยังไง เราจะไปนานไหมครับ
ไม่นานครับ
แดเนียลขอไปด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับแล้วเดี๋ยว
สงสัยว่าไก่ก็ยังไม่ตื่นแล้วก็แดเนียลอยากไปด้วย
ครับผมเดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวข้ามลำธารนี้ไป200 เมตรก็ถึงแล้วครับ
โอ้ก็ต้องข้ามสะพานนี้ครับ โอ้ระวังนะผมจะเดินไป ผมจะตามไปเรื่อยๆ โอ้ เบลครับเราใกล้ถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วครับแดเนียลนี่แหละครับที่เรามาหากระวานกัน
เอ้า ถึงแล้วเหรอครับ
ครับผม
ก็บอกว่าแป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่แป๊บเดียวนะ แล้วอันไหนเป็นต้นกระวันนะครับ อ๋อทั้งหมดนี่เหรอครับ
นี่แหละครับ ทั้งหมดนี่แหละครับ
อ้าว มันดูมันคล้ายๆกับข้าวโพดเนาะ ก็เปล่าครับเดนิเอลอยากรู้ว่าบริเวณนี้ทำไมมีกระหวันขึ้นมาเยอะนะครับ
คือกระวานเนี่ยมันเป็นไม้ที่ชอบอยู่ตามร่มไม้ครับ
อ๋อมันว่าถ้ามีแบบต้นสูงๆที่จะร่มแบบจะบางแสงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะขึ้นมาเยอะ
ใช่
แล้วมันขึ้นมาเยอะแบบไปเรื่อยๆไหม
จะขึ้นทั้งปีแต่ว่าถ้ามีฝนมันก็จะแทงหน่อใหม่ออกมาเยอะครับ
ฝนตกฤดูร้อนมันแปลกแต่โชคดีนะว่าเราจะได้กระวันในฤดูร้อนด้วยไม่ใช่เฉพาะฤดูฝน แล้วจะตัดยังไงครับ
ตัดโคนมันครับ
ตัดโคนอ๋อมันอยู่แบบใกล้ๆกับพื้นใช่ไหมครับ
พอเราตัดมาได้แล้วนะครับ เราจะปอกเปลือกออกจนหมดนะครับเหลือ สีขาวๆด้านใน ที่เป็นส่วนที่อ่อนของกระวานเอาส่วนที่แก่ออก
เราก็เลยขอลองชิมหน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่า รสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นกระวานถูกไหมครับกระวาน
ใช่แล้วครับ
มันรสชาติแบบ มันเผ็ดมันคล้ายๆกับขิงแต่มันเผ็ดแต่ธรรมชาติมาก มันคล้ายๆกับสบู่ด้วยนะรสชาติ มันรู้สึกสะอาด
ดานิเอลเคยกินสบู่เหรอครับ
ไม่ได้ตั้งใจกินนะครับแต่เมื่อเป็นเด็ก มันแบบอยากรู้ว่าสบู่รสชาติยังไงครับ แล้วก็ถ้าแดเนียลเกิดมาเมืองไทยแล้วก็จะชิมสบู่แล้วก็อ้าวมันกับก็หวานนะ
ลองตัดดูไหมครับ
ได้แดเนียลอยากตัดตรงนี้
ตัด
หรือตรงนี้
ตรงนี้
ที่แบบทุนนะโอเคแดเนียลจะตัดให้ ได้แล้วได้แล้ว ถ้างั้น ก็ต้อง ปอกหน่อยใช่ไหมครับ โอ้ขอโทษอันนั้นเป็นส่วนที่เรากิน แล้ว เจอแล้วสวัสดีอรุณสวัสดิ์ไก่
ไปไหนมาครับ ตามหาแทบแย่
ก็เดี๋ยว ขอโทษนะเดี๋ยวไปเก็บกระหวันกับเบลก็เดี๋ยวยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าต้นกระหวันก็เป็นยังไงเมื่อเช้าก็ไม่เห็นไม่รู้ว่าไก่ไปไหนตื่นเช้าหรือเปล่าครับ
ผมเข้าห้องน้ำอยู่ นี่คุณเก็บกระเป๋าเสร็จยังเนี่ย
ยังครับ
ทำไมไม่เก็บล่ะครับรีบไปเก็บเลยเดี๋ยวขึ้นเขาไม่ทันนะครับ
ก็ต้องรีบทำไมครับ
ฝนจะตกแล้วเนี่ยครับ
จริงเหรอ
จริงครับไปเลยครับ
โอเคเพื่อนๆในที่สุดกายกับแดเนียลมาถึงแล้วที่ภูเขาเกชกูลนะครับ เรามาที่นี่จากกรุงเทพเพราะว่ากายอยากจะขึ้นไป นมัสการรอยพระพุทธบาทหลวงที่อยู่ ด้านบนนู่นนะครับ
ครับ
แต่เกิดอะไรขึ้นกายเมื่อกี้กายมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ขึ้นไปทำไมครับเพราะอะไร
เขาไม่ให้เราขึ้นเพราะว่าเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บริเวณเนี้ยรวมถึงบนยอดเขาด้วยเกิดฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก
มันอาจจะเกิดน้ำป่าหรือดินสไลด์การเดินทางเรามันจะอันตราย
แล้วทำไมไม่ได้เช็คไกด์ทำไมไม่ได้เช็คก็ดูก่อนว่าอากาศจะเป็นยังไง
ผมเช็คแล้ว
แล้ว
แต่สภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงเงี้ยเดี๋ยวนี้ดูตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเห็นไหมแสงแดด
มันฝนตกแล้วก็แสงแดดด้วย
แต่บนนู้นน่ะ
เป็นไง
ดูดิ
มันดูมันฝนตกหนักไหม
ใช่ตกหนักเลยล่ะ
อากาศในประเทศไทยมันแปลกมันฝนตกแล้วก็แสงแดด
แปลก
ในเวลาเดียวกันเป็นไปได้ไง
ในเวลาเดียวกัน ก็สภาวะโลกมันเปลี่ยน มันเป็นอย่างนี้แหละ
เราได้ทำยังไงครับไก่เรามาจากกรุงเทพเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ข้างหนึ่งคืนที่จะรอที่ขึ้นไปข้างบนแล้วจะทำยังไงครับ
ทำอะไรไม่ได้ครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ ทำไง
กลับสิครับ
กลับจันทบุรี
กลับบ้าน กลับกรุงเทพ
กลับกรุงเทพ
หมดแล้วตังค์ไม่มีแล้ว
กลับกรุงเทพด้วย
กลับกรุงเทพสิครับ
แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่
ปีหน้า
ปีหน้า แล้วถ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงปีหน้าเราจะทำยังไงครับไก่
ก็กลับครับแล้วก็ปีต่อไปแล้วก็มาใหม่ จะยืนบนทำไมเนี่ยมาครับฝนตกแล้วเร็ว
ระหว่างที่แดเนียลได้มาเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้แดเนียลรับรู้ได้ว่าฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายในทุกวันนี้ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะสิ่งใดบางคนอาจจะบอกว่าเกิดขึ้นเพราะฝีมือของมนุษย์บางคนอาจจะคิดว่ามันเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหรือที่รุนแรงคือสึนามิแผ่นดินไหวซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะบอกได้ว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับใครหลายๆคนซึ่งผมคิดว่าถ้าหากเราคิดในทางที่ดีนั่นคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาและเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับทุกๆวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้เสมอ
แรกเจอ แรกเจอโอ้เธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อเมื่อเจอรอยยิ้มสยาม แรกชิมแรกชิมเลยลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ ก็เธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมหลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ